สวัสดีครับแล้วผมจะมาสอน เนี่ยครับคณิตศาสตร์ประยุกต์ครับม.5 เทอม2ครับหลักการนับเบื้องต้น แก้แรกครับ ชื่อเตชินท์ คำแมว5/3ครับ แล้วก็มาดูกันที่ อันแรกนะครับอันแรก นี่ครับนี่คือสูตรที่เราจะใช้นะครับก็คือสูตร PNR ครับ นี่ครับก็ตามนี้ครับ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact นะครับ หรืออีกอันหนึ่งเราจะทำเป็นบล็อกทำแบบเป็นบล็อกเป็นบล็อกบล็อกนะครับ นี่ครับ อันนี้ข้อแรกครับเมนูของร้านอาหารหนึ่งมีอาหารไทย12อย่างอาหารจีน9อย่างเกาหลี2อย่างอาหารญี่ปุ่น3อย่างและถ้าการต้องการสั่ง1อย่างคืออะไรครับ เนี่ยครับก็คือ n ก็คือจำนวนที่เราสามารถเลือกได้ทั้งหมดครับ แล้ว r คือการเลือกคือ26 fact ส่วนด้วย26ลบ1 fact คือเท่ากับ26คูณ25 fact ส่วน25 fact ครับ ก็จะเป็น26วิธีครับ นั่นนะครับ แล้วต่อที่ข้อที่2นะครับ นักเรียนคนหนึ่งทำการ ทำข้อสอบ1ข้อจาก5ข้อแต่ละข้อมี4ตัวเลือกจงหาว่านักเรียนคนนี้จะทำ3แล้วเขาสามารถทำได้หมดกี่ข้อนะครับคือ ผมทำเป็นบล็อกครับข้อนี้ก็คือ5คูณ4เท่ากับ20ครับ มีนก8ตัวและต้นไม้ใหญ่3ต้นจงหาจำนวนที่ วิธีที่นก8ตัวบินไปเกาะต้นไม้3ต้นก็คือเนี่ยครับผมก็ใส่นี่เลยครับ เท่ากับ336วิธีครับ ในการเลือกหัวหน้าห้องและรองหัวหน้าห้องตำแหน่งละ1คนจากผู้สมัคร10คนมีวิธีเลือกทั้งหมด หัวหน้าห้องก็คือสามารถเลือกได้10คน รองก็9คนก็เท่ากับ90วิธีครับ เอ้ยใช่วะ อ๋อผิด ขอโทษครับขอโทษครับ เออถูกแล้ว มีหมวกจำนวน7แบบ จำนวนวิธีการเลือกหมวกทั้ง3คนแต่ละคนคนละ1ใบครับโดยไม่ซ้ำกันได้หมดผมทำเป็นบล็อกครับก็คือ คนแรกก็จะได้7คนต่อมาก็ได้6คนต่อมาได้5กลายเป็น210วิธีครับ ส่วนข้อที่6ครับครอบครัวหนึ่งมีลูกจำนวน4คนจำนวนนักเรียนคนหนึ่งก็คือมีเพศชายกับเพศหญิงครับผมทำเป็น4บล็อกมี4คนก็คือ4บล็อกแล้วมาเป็น2เพศมันมี2เพศครับมันไม่มีเพศที่3ครับก็จะเป็น2กำลัง4ครับ เท่ากับ16วิธีครับ จำนวนวิธีชักชวนเพื่อนแต่ละคนมาทานบ้านมีทั้งหมด2กำลัง4วิธีครับเพราะว่ามีเพื่อน4คนแล้วก็จะมีชวนมาได้หรือมาไม่ได้ก็จะเป็น16วิธีครับ มีเลขโดดจำนวนคือเท่ากับ1 3 5 6 8นำเลขโดดเหล่านี้มาสร้างจำนวนคู่ที่มี2หลักได้แก่ โอ้มันมี2หลักครับ มีเลขโดด5ตัวคือ1 2 3 5แล้วผมจะทำเป็นบล็อกครับก็คือ5คูณ2เท่ากับ10ข้อ9มีเลขโดด <laughs> มีเลขโดด5ตัวคือ1 3 5 6 8นำเลขโดดเหล่านี้สร้างจำนวนที่มี2หลักมีค่ามากกว่า50ถ้ามีค่ามากกว่า50ก็คือ ต้องตัดตัวหน้าออกครับ เอ้ยตัวข้างหลัง ขอโทษครับ ผมทำสลับข้อกัน ขออนุญาตแก้หน่อย นี่ครับเนี่ยตอนนั้นครับ มีชาย2คนหญิง3คนนำยืนเป็นแถวสามารถทำได้5แฟกเท่ากับ120วิธีครับ มีชาย2หญิง2เอ้ยมีชาย2หญิง3มา ยืนสลับชายหญิงคราวละ1คนเป็นแถวยาวสามารถทำได้3คูณ2คูณ0คูณ1ครับเท่ากับ12วิธี ครับมันเนี่ยแล้วก็ต่อมานะครับข้อที่13มีชาย2คนมีหญิง ติดกันทั้งหมดทำได้12วิธีครับนี่ครับ อยากรู้ดูเอาครับดูนี่นะครับ ผมสอนไปหมดแล้ว ตามสูตรเดี๋ยวก็ทำได้หมด นี่ครับตามสูตรเหมือนเดิมครับ ทำให้แล้วก็ ถ้าตัวที่เหมือนกันแล้วก็จับตัดกันเลยครับ เพราะว่ามันอยู่คนละฝั่งสมการนะครับ แล้วก็เราก็มาทำแล้วก็หา n ครับ n เท่ากับ6ลบ7ครับ n ก็คือ n เนี่ยเท่ากับ n เท่ากับ13ครับข้อนี้ จงหาจำนวน mathematics โดยไม่มีคำว่าโดยคำไม่มีความหมาย เนี่ยก็คือ11แฟกครับตอบ11แฟกครับผมขี้เกียจหาครับหาไม่ทันหาไม่ได้เยอะเกินผมขี้เกียจคูณ มี6คนในนี้ในมีคนจำนวน นี้ มีคน6คนในจำนวนนี้ A B รวมกัน จะทั้ง6คนเป็นวงกลมก็คือ5ลบ1แฟกครับ5 5ลบ1คูณแฟกแล้วก็คูณ2ครับ2แฟกได้48วิธีครับ มี6คนนะมี A รวมอยู่ด้วยกัน ทั้ง6คนให้ยืนเป็นแถววงกลมจะได้ใช้สูตรวงกลมครับอันนี้ใช้สูตรวงกลม72วิธีครับ มี6คนนี้ A B อยู่ร่วมกันโดยจำนวน6คนรวมได้4แฟก อะไรเนี่ย ตอบ48วิธีครับ นั่นแหละครับ ครับผมครับ นำตัวอักษรทั้งหมดครับ C มาซึ่งสลับกันมีความหมายโดย S ทั้งหมดอยู่ติดกันและ C ทั้งหมด อยู่ติดกัน เออ เนี่ยครับ ใส่สูตรแล้วก็จบครับ มันไม่ยากครับ มันไม่ยากอยู่ที่คุณจะฝึกทำหรือเปล่า ถ้าคนไม่ฝึกก็จะเป็นแบบผมครับได้มานั่งแก้